และนี่ก็คือ ปืน uzi เวอร์ชัน Recamo นะเฮ้ยเนี่ยแหละผมอยากเล่นมาตั้งนานแล้ว อันนี้ผมไม่ได้อยู่ในเซิร์ฟไทยนะครับ ผมอยู่ในเซิร์ฟอินโดนีเซียนั่นเองนะครับผมผมอยากจะมาเล่นปืนนี้ตั้งนานแล้วด้วยนะครับuzi เวอร์ชัน Recamo แน่นอนนะครับว่าซีรีส์ Recamo เนี่ยนะครับไอไลน์แบบนี้แหละนะครับ มันจะต้องมีการปรับสเปคปืน มีการแบบทำให้มันดีกว่าของเดิมนะครับ ของเดิมเนี่ยตัวดั้งเดิมเป็นยังไงไม่รู้นะ ยิงเบี้ยวยิงสายยิงไม่ค่อยจะโดน หรือยังไงไม่รู้แหละ แต่ตัวเนี้ยปรับปรุงมาจากของเดิมนะครับ ก็คือมันต้องยิงดียิงง่ายขึ้นแน่นอนนะครับอ่ะก่อนที่เข้าไปรับชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่อง taplaygame มาด้วยนะผมเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะเข้าไปยิงให้คนดูได้ดูกันนะครับโอเค เดี๋ยวรับชมโฆษณาสักครู่แล้วเราเข้าไปเนี่ยแหละมาเริ่มกันที่ดาวระเบิดนะครับ เอาจริงๆนะก่อนหน้านี้ผมไปลองเล่นมาแล้วนะครับ มันยิงดีขึ้นจริงนะครับ แต่ว่ามันจะมีสิ่งที่ผมขัดใจกับ ตัว Recamo ตัวนี้อยู่ เกือบตาย อย่าลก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  เพื่อนเดี๋ยวนี้แม่ง หาเอ้ยกระสุนหมดเนี่ยแหละสิ่งที่ผมขัดใจคือกระสุน มันมีแค่60ใช่ไหมตัวดั้งเดิมเท่าไหร่อ่ะผมจำไม่ได้ เฮ้ยอยู่ตรงนี้อ่ะ สวยเพื่อนทำดี เฮ้ยเอาว่ะ ตัวดั้งเดิมกระสุนมันมีแค่60นัดใช่หรือเปล่าคนดูใช่ไหมถ้าใช่ก็ คอมเมนต์เอาละกันหรือไม่ต้องคอมเมนต์ก็ได้เดี๋ยวผมจะไปหาดูเอาละกันนะ ไม่รู้แหละแต่ว่า ผมอยากให้มันเป็นกระสุนแบบเอาสัก75นัดอะ หรือไม่ก็เพิ่มอีกสักแบบ7อีกสัก10อะเป็น70อะไรเงี้ยผมว่าโอเคเลย ผมว่าโอเคจริงๆแต่มันยิงง่ายขึ้นอะมันยิงง่ายขึ้นจริง ข้างหน้า เอาเพื่อนดีวะ โอ้ยสวยก็ถูกแล้วล่ะก็ได้ยินข้างหน้าถูกแล้ว เอ้ย อันนี้นะครับอันนี้ไม่มี อะไรนะ ไอเทมช่วยยิงก็คือหัวกระสุนฉายาก็มีแค่ฉายาโยกอย่างเดียวนะครับ ก็คิดเอานี่คือแบบปืนมันแบบเพียวๆเลยนะครับ ปืนมันเพียวๆเลย อู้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 ไม่เอาไม่เอาผมขอโทษผมขอโทษ <laughs> ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว ผมยามแล้วเท่ ไปตามคนเก่งดีกว่า นี่ มันไปทางไหนวะ นี่ เหลือคนเดียวเว้ย แถวนี้เปล่าวะ เอาไม่ใช่ว่ะไปนู่นเลย สวยโอ้โหลงแบงล่างไปเจอเพื่อนใช่ไหม อ๋อไปเจอเพื่อนเราข้างหลัง <laughs> เนี่ยมันยิงง่ายนะ ถ้าเกิดว่าใส่ item ให้มันดีกว่านี้ก็คือใส่ item แบบเสริม damage หัวกระสุนแรงนะเพิ่มความแรง หน้ากากเนี่ยจะใส่เป็นหน้ากากที่มันแบบ ครบแบบ เพิ่มความแม่นยำควบคุมแรงถีบอะไรเงี้ยก็โอเค เอ้ย อะไรวะ แบบคุมปืนง่ายๆอ่ะหน้ากากที่มันบวกที่มันคุมปืนง่ายๆอ่ะเหมือนหน้ากาก Midnight Blue ป่ะ ผมเคยใส่อยู่ อ้าวแล้วกูจะไปไหนเนี่ย ไม่รู้ไปไหนเลยวะ ด่านนี้มันไปทางไหนต่อ Headshot you know yeah <laughs> อยากชอบเลยว่า Headshot you know อยากชอบเลยว่า บอกแล้วปืนดี หลบระเบิดได้ไวโอ้ยเสียงดังอึด บอกเลยว่าเสียงดังอึด
Double kill. Triple kill.
โอ้โหลาดเพื่อนดูดิไกลขนาดนี้นี่ยังยิงโดนแบบกระสุนนี่แบบ ตรงเป้าเฮ้ยข้างหน้าเอ้าเพื่อนดีกว่าโอ้เพื่อน <laughs> ทำกูหล่อนเนี่ยเป็นเล็บ แต่เกมนี้ยิงกันได้นี่กูซัดเพื่อนตายไปแล้วนะ
Chain killer.
เหลือหนึ่งเพจครับ โอ้ชิว วางระเบิดก่อน นี่วางบนรถถัง ผมชอบด่านนี้อย่างหนึ่งก็คือ
Bomb has been planted.
แม่ง ดีวางระเบิดบนรถถังโคตรเท่เอ้า เฮ้ยคอนโด เล่นไม่ได้แล้ววะ ข้างหน้าผมปะ บอกแล้วข้างหน้าผมได้ยินเสียง ไม่หัววะ วางเป้าไม่สูงนะถ้าสูงกว่านี้นี่คือได้แล้ว จริงๆ เอ้ย กดต่อเลยเหรอเดี๋ยวไปห้องอื่นบ้างดีกว่าเรา มา เฮ้ย เฮ้ยวางแล้วเนี่ย เอาเพื่อนกูค้างเหรอวะ โอ้โหเรียบร้อยเพื่อนค้างครับ อ๋อเพื่อนค้างเพื่อนบั๊กเห็นชื่อเพื่อน <laughs> บั๊กเนี่ยมันก็ดีอย่างหนึ่งนะทำให้รู้เลยว่าศัตรูนี่อยู่ตรงไหนเนี่ยสามารถแบบถ้ามาเล่นกับเพื่อนนี่บอกเพื่อนได้เลย เดี๋ยวรอแบบรอหลอยดักหลอยแล้วกัน มาแล้วไปแล้ว มาแล้วครับผมมาช่วยแล้วครับโอ้ยาวหลุดครับยาวหลุดครับ โอ้ สวัสดีครับพี่ส่องใครอยู่เหรอครับ ว้าว อ่ะปาระเบิดช่วยเพื่อน ที่เหลือก็ช่วยตัวเองแล้วกัน นี่อยู่ตรงนี้ก็โดนดีครับ เฮ้ยข้างบน ต้องเอาอู้ขอไม่ได้เหรอตัวนั้นน่ะ แม่งเอ้ย ลำพังกูยิงยากแล้วไม่สิลำพังตัวแล้วก็บางอยู่แล้วเนี่ย เฮ้ยเอาว่ะอุ้ยมีเด้งมีคนถูกเตะออกจากเกมด้วย เนี่ยเด้งตัวแดงเลย เอาละครับสลับฝั่งนะครับผมจากน้ำเงินไปแดง ได้เวลาวางระเบิดแล้ว จะได้วางป่ะไม่รู้ โอ้ไปแล้วเพื่อนกูไปแล้วว่ะโอ้โหวิ่งไปโคตรไวอ่ะ เอ้ยตามไม่ทันเพื่อนเอ้ย ตามไม่ทัน อ่ะเดี๋ยวตามเพื่อนดีกว่าวะ ตามแล้วดู แววดูมีอนาคต ปาระเบิดเข้าไป เน่ บอกแล้วตามเพื่อนดูมีอนาคตมากเลยนะเราต้องคบเพื่อนดี <laughs> ถ้าคบเพื่อนไม่ดีเราจะไม่มีอนาคตเอ้า นี่สรุปเพื่อนกูไม่ดีใช่ไหมเนี่ยคนเนี้ยกูไม่มีอนาคตแล้วเนี่ย ไปเราเปลี่ยนคบเพื่อนแล้วนะครับเรามาคบเพื่อน สองคนนี้แล้ว ดูซิว่าเราจะมีอนาคตที่ดีไหมเราจะได้ ยิงกี่ตัวนะครับ ไป เพื่อนเราทางนี้ยังไม่ดันนะเฮ้ยเพื่อนเดี๋ยวตาย ถอยมาก่อน เล่นตัวละครแบบเลือดร้อยแบบไม่มี item อะไรอย่างงี้คือต้องเล่นระวังสุดๆต้องวิเคราะห์และคำนวณให้ดีนะต้องคิดวิเคราะห์แยกแยะนะครับผมนะต้องคอวยให้ดีนะครับถ้าคอวยไม่ดีก็คือ เรียบร้อย เอ้ยไปละกูแยกกับเพื่อนละ เอ้ย เอ้าว่ะมีอนาคตเฉยมีอนาคตที่ดีนะ เราคบกับเพื่อนสองคนนี้นะมีอนาคตที่ดี ไม่ตายกูไม่ตายว่ะเอาว่ะ แต่ก็อย่าลืมบอกอะเล่นตัวเลือดร้อยแม่งต้องคิดวิเคราะห์ให้ดีจริงๆเนี่ย คอวยให้ดีต้องคอวยให้ดี อุ้ยอุ้ยเอาดาบแล้วซิไปฟันอุ้ยเนี่ยมีคนโดนเตะออกจากห้องอีกแล้ว ระบบนี้นี่จะเซิร์ฟไทยมีเนาะ คงได้เตะโปกันยับยับยับอ่ะ จริงๆมา เดินเดี่ยวบ้างเนี่ย โอ้โหตัวฟรีใครจะไม่ชอบล่ะครับเอ้าแล้วทำไมฝั่งนู้นเขา ยืนนิ่งยืนเป็นไก่แปดไก่ชิดมุมอย่างนั้นล่ะเนี่ย ยืนเป็นไก่ยืนอย่างนั้นล่ะทำไมอ่ะหลุดเหรอ อย่ายิงครับอย่ายิงครับผมตกใจ อะไรวะ ปาไปหม้อท่อมอ่ะปาไป เฮ้ยเดี๋ยวตัวเดียวอ่ะ เอ้า แม่เอ้ยโดนหัวกูก่อน ไม่งั้นนี่เองไม่รอดแน่นอน โอ้ยทีมเรามีคนเก่งนี่ครับเราถึงได้เล่นได้เดี๋ยวลองดันแบบรวดเดียวแล้วกันไป มาดูครับมันต้องดันแล้วแบบรวดเดียว ปั๊บปั๊บมองซ้ายมองขวาเช็คปาระเบิดขึ้นไป อุ้ยเพื่อนนี่หว่าชิบหายตกใจเลย เอ้า อุ้ยอุ้ย นี่ได้ปืนนี้พี่สู้ได้ระยะในพี่สู้ได้แน่นอน สู้ได้แบบชัวร์ๆด้วย เฮ้ยเรียบร้อยโอ้โหได้ปิดท้ายตลอด
All right, let's move out.
อีกรอบหนึ่งคนดูมา5 นาทีเดธแมทนะครับ เฮ้ย จบเลย โอ้โห มาคนเดียวนะครับ โดนดิครับอย่างนี้ ลงล่างอย่างเดียวครับเล่นปืนนี้ต้องลงล่างอย่างเดียว เกิดบนนี่คือไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่าจะโดน คนที่บ้านเขาสอยเอานะครับ โอเค หลบมุมหลบมุมหลบมุม หลบมุม ไม่มีนะหลบมุมครับหลบมุม โอ้โหตัวไอดอล ดูตัวไอดอลไม่ยิงกูโอ้โห โอ้ย หัวฟูสีลุง ตัวไอดอลพร้อมกับปืนแยกคู่โอ้โหอย่างนี้ผมจะเล่นยังไงล่ะครับ มาดิ ตัวไอดอลตัวไอดอลดิวะสู้หมดอะ โอ้โห assist รัวๆ damage มันอาจจะดูไม่จัดจ้านเพราะว่าอย่างว่ามันไม่มีพวก item ให้มันได้เล่นง่ายขึ้นนะครับแบบถ้าคือแบบ ปืนเพียวๆเงี้ย ยิง102อะไรเงี้ยไม่ไหวนะครับ ยังไงก็ยังไม่ไหวอยู่ดี แต่ยิงง่ายขึ้นแล้วล่ะยิงง่ายขึ้นแล้ว ทำดีแล้วปืนทำดีแล้ว
Triple kill.
เนี่ย ระยะนี้นี่คือแบบ ถ้าตัวดั้งเดิมอะที่ผมเคยเล่นนะแบบ uzi หลายๆตัวนะ ถ้าระยะเนี้ยผมยิงไม่โดนแน่นอน เนี่ยแต่เนี้ยยิงง่ายๆเลยแป๊ะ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 เมียงปะเมียงปะเมียงปะเลยอะโอ้ไม่ตายได้ไงอะนะครับจบเกมได้แล้วครับผมกูขอเหล่านี่ทีนึงเถอะอยากเหล่าคนอินโดว่ะ อยากเหล่าคนอินโดว่ะ
Mass kill.
Mass kill you know นี่ <sighs> ลำบากลำบนเหลือเกิน จริงๆผมมีแคสแหละ แต่ผมจะเก็บไว้ เผื่อได้ ทำคอนเทนต์อื่นไงเผื่อได้แบบ มาเล่นเซิร์ฟอินโดแล้วแบบว่า มีปืนหรือมี item อะไรเงี้ยใหม่ๆผมจะได้ซื้อมาเล่นให้คนดูได้ดูกันนะครับผมก็เลยเก็บ cash นี้ไว้นะครับแต่ไม่แน่ ตอนนั้นเนี่ยผมอาจจะเล่นจัดเต็มของเต็มทุกอย่างนะครับผมอ่ะแค่นี้ก่อนละกันนะครับผมก็ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้มากๆครับผมมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับปืนนี้สามารถคอมเมนต์ได้นะครับว่าปืนนี้มันต้อง ควรจะใส่ฉายาอะไรนะครับ เนาะมีความคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์ใต้คลิปได้ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้มากๆครับผมแล้วเจอกันจ้า
I'm following your lead, I'm following the feeling. I'm conquering this fear, I'm busting through the ceiling.